มันห่างไงคะเลิศ
คำถาม มันเคลื่อนใช่ไหม
อุ๊ยของเราก็ห่าง
มันคือ <laughs> เรายิ้มกว้างไงเวลาเราแข่ง่อ่ะ
ใช ใช
ก็แบ่บนะอะไรค่ะ
ค่ะพูดก่อนเนาะผู้ค่ะพูดถึงภาพรวมของทีมในผลงานของปีนี้หน่อยทัวร์นาเมนต์เนี่ยตั้งแต่เดือนพฤษภาคมละห้ารายการเลยเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็สำหรับชมนะคะก็รู้สึกภาคภูมิใจมากๆกับทุกคนแล้วก็สตาฟโค้ชนะคะแล้วก็ทีมทุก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 คนเลยจริงๆนะคะเพราะว่าต้องขอขอบคุณไปทางสตาฟโค้ชแล้วก็น้องๆค่ะที่แบบว่าแข็งแกร่งไปด้วยกันแล้วก็สู้ด้วยกันมาจนถึงแมตช์สุดท้ายของปีนี้นะคะก็รู้สึกว่าทุกอย่างเป็นไปตามที่คาดไว้แล้วก็รู้สึกว่าทุกคนทำดีที่สุดแล้วก็ผลที่ออกมาก็ดีที่สุดเหมือนกันค่ะ
ใช่
ได้ครับพูดถึงเรื่องของสภาพร่างกายนักกีฬานิดนึงของพวกเราด้วย
อืม
เรามีปัญหาจุดนี้เราฟันฝ่าตรงนี้ไปได้ยังไง
ก็อย่างที่บอกนะคะว่าปีนี้ก็คือแมตช์แข่งเรามันหนักมากๆและเยอะมากๆค่ะก็ อย่าขอบคุณร่างกายทุกคนที่ผ่านมาผ่านปีนี้กันมาได้ก็อ่าหนักอยู่เหมือนกันแต่ว่าพวกเราก็ถึงแม้ว่าจะหนักแต่ว่ามันก็อยู่ที่จิตใจเราด้วยเหมือนกันว่าพวกเราจะสู้กันถึงขนาดไหนแต่ว่าพวกเราก็เออทำได้ดีและก็สู้กันได้แบบสุดพลังมากจริงๆค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พูดถึงผลงานเอาทีมชาติก่อนนะหลังจากนี้ปีหน้าเนี่ยเรามีแผนไว้ยังไงบ้าง
ก็ปีหน้าอย่างที่อ่ามีแมตช์อีกอยู่แมตช์หนึ่งก็คือแมตช์สำคัญก็คือเป็น
ใช่
วี เอ็น แอล ก็ผลของ
ใช่ค่ะ
วี เอ็น แอล ก็คือคัดโอลิมปิกค่ะก็
ใช่ค่ะ
หลังจากกลับมาแล้วก็คงต้องเน้นกันเรื่องตรงนี้ก็คือมาแบบอยากจะแบบยังไงอ่ะก็คือสภาพร่างกายที่กลับมาจากลีกอ่าต่างประเทศอย่างเงี้ยคืออยากให้ทุกคนแบบรักษาร่างกายให้พร้อมเพื่อที่จะไปลุยในทีมชาติปีหน้าค่ะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
มุมมองผู้ด้วยค่ะ
ก็ต่อจากแนนเลยก็คือพอกลับมาแล้วนอกจากสภาพร่างกายก็สภาพจิตใจด้วยเหมือนกันที่เราจะต้องดูแลแล้วก็เรื่องการปรับจูนในระบบของทีมค่อนข้างที่จะต้องสูงมากเพราะว่าปีนี้เราส่งออกค่อนข้างเยอะมากๆแล้วทีนี้เกิดเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอนแล้วการกลับมาเนี่ยก็อยากให้ทุกๆคนก็คือหวังว่าทุกคนจะใช้ประสบการณ์ที่ได้ออกไปนอกประเทศเนี่ยค่ะ
ใช่ ใช่
กลับมาใช้กับทีมร่วมกันแล้วก็พยายามปรับจูนให้ได้เร็วที่สุดแต่เราคิดว่าปีหน้าปีหน้าโอเค เพราะว่าใช่ค่ะเรามีความรู้สึกว่าทุกๆทีมเนี่ยในในการไปเล่นลีกเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่าการจัดการค่อนข้างดีแล้วก็เหมือนกับว่ารู้ว่าหลังจากที่เราจบลีกแล้วเรากลับมารับใช้ประเทศชาติเนี่ยเขาควรจะเตรียมร่างกายเรายังไงเพราะว่าทางทีมลีกเองเนี่ยเขาก็เคารพต้นสังกัดเราเช่นกันค่ะ
ค่ะพูดถึงต้นสังกัดใหม่หน่อยนะคะผู้ที่จะเดินทางไปแข่งขันละ
ก็ตื่นเต้นนะคะ
สั้นๆเหรอยาวๆหน่อย
ตอบคำเดียวว่าตื่นเต้นเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ไปเกาหลีเลยอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าตัดสินใจเลือกเองด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าในการตัดสินใจครั้งนี้ค่อนข้างมีความสุขมากๆเพราะว่า เอ่อมันเป็นความฝันของของชมเลยส่วนตัวเลยอันนี้คือขอตอบก็คือว่าเป็นส่วนตัวเลยที่ตัดสินใจไปเกาหลีแล้วทำไมถึงไม่ไปที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อยากจะบอกว่าชมเป็นคนตัดสินใจเองแล้วก็ถามว่าคุยกับหลายๆคนไหมคุยเหมือนกันค่ะคุยกับอาจารย์คุยหลายๆคนมากแล้วก็เลยบอกว่านั้นครบรอบอายุก็เลยอยากตัดสินใจขอตัดสินใจเองแล้วก็เลือกเองถึงแม้ว่า อาจจะดูว่าเอ้ยดีกับเราหรือเปล่าจะเจ็บอีกไหมเราคิดว่าอันเนี้ยเราขอตอบสนองความฝันของตัวเองเพื่อที่จะไปลีกเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยากไป enjoy ด้วยอยากไปเรียนรู้ว่าสไตล์เขาวัฒนธรรมเขาอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตื่นเต้นค่ะยังตื่นเต้นอยู่เลยเพราะว่าจะบินแล้ว <laughs> บินคืนนี้ค่ะบินคืนนี้เลยใช่ค่ะเสร็จงานก็อาจจะต้องมีการออกไปเตรียมตัวที่แบบว่าเร็วที่สุดเพราะว่าก่อนมาก็มาช้านิดนึงเพราะว่าเตรียมตัวก่อนอะไร
คืนนี้
ค่ะ ส่วนน้องแนนค่ะ ย้ายต้นสังกัดใหม่
ค่ะ
พร้อมยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ อ่าปีนี้ก็ยังเล่นที่ญี่ปุ่นเหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนทีมก็คือเป็นทีมฮิตาชิริวาเล่ค่ะก็ อ่าหนูคิดว่าอยู่ญี่ปุ่นมาสามปีก็น่าจะอืมไม่ได้แบบปรับตัวเยอะเพราะว่าก็รู้แบบอ่าสไตล์ญี่ปุ่นแล้วก็แบบเคยแข่งด้วยกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็ยังไงก็ฝากเชียร์และเป็นกำลังใจให้ต่อไปด้วยค่ะ
อือหือ ค่ะ
ตั้งเป้ายังไงบ้างคะ เราย้ายมาสังกัดนี้
ก็อืมตั้งเป้าคิดว่าก็ ทีมทีมก็อยู่ <laughs> ระดับกลางๆอะค่ะมันก็อ่าทีมก็ไม่ได้แบบอยู่หัวท้ายตารางเอ้ยหัวตารางเกินไปอย่างเงี้ยก็หวังว่าอ่าก็อาจจะแบบทำผลงานให้ของตัวเองอะให้ดีที่สุดอะค่ะพยายามช่วยทีมให้ได้เยอะมากที่สุดค่ะแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่นู่นมาเพื่อที่จะปรับใช้ใน
ใช่ ค่ะ
อ่าอ่า
ทีมชาติของเรา
ทีมชาติของเราในปีหน้าค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โยงเลยใช่ไหม
โอซาก้า
ใช่
ร้านของ